ครับพี่ตามแผนงานของกฟน.วางไว้ประมาณปีไหนที่
สุดยอดพี่น้องสุดยอดค่ะ
เราจะเอาไฟลงใต้ดินเสร็จหมดครับ
อันนี้คำถามใหญ่มากนะเนี่ยถามทั้งกรุงเทพเลย ตอนนี้เรามี plan กันนะครับ ในปี 2570 เนี่ยเราจะลง 236 กิโลเมตร ตอนนี้เราทำได้ประมาณ 70 กิโล แล้วปีนี้เราคาดว่าเราจะได้อีก 20 กว่ากิโลนะครับ จนกว่าจะถึงปี 2570 จะได้ 236
ทัศนศึกษาอุโมงค์สายไฟใต้ดินครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาคนโกะคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะวันนี้น้องแพรวาจะพามาดู อุโมงค์สายไฟใต้ดินที่ลึกมากๆเลยค่ะ เท่ากับตึก10ชั้นเลยบอหนาเสือเลยว่ะสีมือของคนไทยแท้ๆนะคะ ทุกคนไม่มีคนอื่นมาเจือปนค่ะทุกคนค่ะ และ ลึกจริงๆ ทัศนศึกษาของไทยทำได้ยังไงทุกคน บอกง่ายๆคือตั้งแต่เกิดมานะคะ แพรว่าเพิ่งเคยเห็นนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นแนวใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันนะคะ บอกเลยว่าถ้าทุกคนเห็นนี่จะอึ้งมากเลยว่าทำไมไทยถึงได้มี ความสามารถและมีความเก่งเจาะอุโมงค์ใต้ดิน เก็บสายไฟและผลิตไฟขึ้นมาใช้ไม่ว่าจะหน้าฝนหน้าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนคือสามารถอยู่ได้หมดเลย โอ้โห ไปดูกันค่ะ
ครับพี่ตามแผนงานของกฟน.วางไว้ประมาณปีไหนที่เราจะเอาไฟลงใต้ดินเสร็จหมดครับ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้คำถามใหญ่มากนะเนี่ยถามทั้งกรุงเทพเลย ตอนนี้เรามี plan กันนะครับ ในปี
โห
2570 เนี่ยเราจะลง 236 กิโลเมตรตอนนี้เราทำได้ประมาณ
ถึงยังเนี่ย
70 กิโล แล้วปีนี้เราคาดว่าเราจะได้อีก 20 กว่ากิโลนะครับ จนกว่าจะถึงปี 2570 จะได้ 236
ทัศนศึกษาอุโมงค์สายไฟใต้ดินครับผม
ว้าว ตอนนี้เรากำลังลงไปในอุโมงค์ที่เขาบอกว่าลึก 35 เมตรครับ
เราไม่คิดว่าอุโมงค์มันจะต้องใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มันลึกมาก
35 เมตร เท่ากับตึกประมาณกี่ชั้นพี่
หาร3เข้าไปก็ประมาณ 11 12 ชั้น
ถึงยัง
ยัง
ยัง
อีกสักพักหนึ่งเลยล่ะเรามากันทั้ง4คนนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้ว่าพี่โค้ชเนี่ยเป็นคนกลัวความสูง
ก็ต้องให้เครดิตนะวันนี้ใจมากจริง
เฮ้ยถามเลยดิทำไมซีรีส์เรามันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆวะเดี๋ยวนี้
มันเป็นความรู้ที่เราอยากรู้ก่อน แต่เราไม่รู้ว่ามันต้องมาขนาดนี้
ใช่ คือตอนแรกเราคิดว่าอุโมงค์สายไฟใต้ดินอะส่วนตัวนะผมคิดว่ามันควรจะลึกสักตึก2ชั้นไม่คิดว่ามันจะมาถึงประมาณแบบ11 12ชั้นอย่างนี้แล้วมันโอ้โหใหญ่เหลือเกิน
เรานึกภาพของการเจาะอุโมงค์ที่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช้เวลาเท่าไหร่วะมันใหญ่มากนะ
โอ้โห ลงบันไดแบบชั้นสูงมาก
อ่ะ ไซส์นะคิดในใจเท่าบ้านในคัดอุโมงค์ประมาณนั้น
แล้วเราลงมานะครับด้วยเครนของทางโรงงาน เอ๊ะเรียกว่าเครนของอะไรพี่
เครนของทาง
ไซต์งาน
สายงาน
วิธีการลงอุโมงค์ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับมี 2 วิธีคือ 1 คือใช้กระเช้าแบบนี้ที่มีเครนค่อยๆหย่อนเราลงมาวิธีที่ 1 นะครับวิธีที่ 2 คือจะมีบันไดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องๆเรากำลังเดินกันอยู่ถ้าถามผมก็เหมือนลงตึกมาประมาณเกือบ10 ชั้นน่ะตอนนี้อยู่กับไกด์ของเรานะครับพี่สุขุมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ทำอะไรตรงที่นี่ครับพี่
ก็เป็นอุโมงค์สายส่งแรงสูงนะครับเพื่อรองรับไฟ 230 kV จากสถานีต้นทางของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
230 kV ใหญ่แค่ไหนครับพี่
เป็นแรงดันสูงพิเศษโดยปกติที่เราใช้ตามบ้านเรือนเนี่ยจะเป็น 12 kV กับ 24 kV นะครับแต่เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นสถานีต้นทางของไฟฟ้านครหลวงและไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งถ้า concept ง่ายๆ ก็คือว่าปกติเวลาเราไปตามต่างจังหวัดนะครับเราจะเห็นว่าที่เป็นเสา tower โครงเหล็กสูงๆเนี่ย
อ๋อเสาไฟแรงสูงใช่ไหมครับ
เสาไฟแรงสูงอันนั้นคือ 230 kV นะครับแต่เนื่องจากว่าพอเอาเข้ามาเป็นในเขตชุมชนเมืองเนี่ยเราไม่สามารถตั้งเสาอย่างนั้นได้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำเป็นอุโมงค์ลักษณะแบบนี้
แสดงว่าการที่เราเลือกว่าอุโมงค์จะอยู่ใต้ดินอยู่บนดินเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเข้าเขตชุมชนหรือไม่
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยบอกว่าเข้ามาอยู่ในเขตชุมชนแล้วเนี่ยอุโมงค์ส่วนนี้ลึกขนาดไหนครับพี่
ปกติจะลึกระดับหลังอุโมงค์นะครับโดยเฉลี่ยจะ 30 เมตรจากผิวจราจรครับ
แล้วแต่ว่าโซนนั้นชั้นหินเขาอยู่ลึกหรือไม่ลึกอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งโซนที่เราจะเลือกขุดเนี่ยต้องเป็นชั้นหินเลยป่ะครับหรือว่าดินก็ได้
เป็นดินได้หมดครับเป็นทรายเป็นได้ทุกประเภทเพราะว่าด้วยความจำเป็นก็คือว่าเราจะไปตามแนวใต้ถนนนะครับเพราะฉะนั้นชั้นคุณสมบัติของดินเนี่ยมันก็เลย fix ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจออะไรแต่ทีเนี้ยด้วยเทคนิคเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าหัวเจาะที่เราเตรียมรองรับที่เราจะเจาะเราก็จะใช้ประเภทนั้นนะครับ
ทำไมเราถึงต้องเจาะคู่ไปกับถนนครับพี่
เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นที่สาธารณะครับถ้าเราไปเจาะตามที่เอกชนหรือบ้านเรือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอาจจะเป็นประเด็นคล้าย
บ้านทรุด
เดี๋ยวบ้านทรุดหรือมันเป็นไปรอนสิทธิ์กันต้องไปละเมิดกันเราเลยเลี่ยงที่จะไม่เจาะไปในแนวของบ้านเรือนแล้วก็เอกชนครับ
เริ่มแบบนี้ก่อนอยากจะเห็นภาพเพราะว่าบางอย่างผมจินตนาการไม่ทันเรากำลังพูดถึงอุโมงค์ที่มันผ่านบ้านผ่านตึกเลยเต็มไปหมดเลยจริงๆตึกอย่างเงี้ยเสามันลึกเท่าไหร่ครับ
โดยเฉลี่ยประมาณ 25 เมตรครับ
ซึ่งแสดงว่าโดยเฉลี่ยแปลว่าถ้าลงมา30เนี่ยเราหลบหมด
เราหลบหมด
เราไม่เจออะไรละใต้ดินผมจะไม่เจออะไรละแล้วในการก่อสร้างสิ่งเนี้ยมันเริ่มต้นยังไงครับคือผมคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเริ่มแบบมันการขุดรูนี่ก่อนไหมหรือยังไงฮะ
ก็คือในนี้ครับเราจะเรียกว่าปล่องอุโมงค์เราต้องเริ่มจากการทำปล่องอุโมงค์ให้ได้ก่อนอันนี้ก็จะ diameter ประมาณ 12 เมตรเมื่อเราทำปล่องอุโมงค์เสร็จหัวและท้ายเสร็จเราก็จะเริ่มขั้นตอนการเจาะอุโมงค์เข้าไป
มีคำถามครับแถวบ้านผมอ่ะมีการก่อสร้างไอ้อุโมงค์ระบายน้ำแล้วทรงมันเหมือนกันมากเลยมันเหมือนกันป่ะครับ
เหมือนกันครับ
มีเรื่องอยากถามต่อครับพอเราสร้างอุโมงค์อันนี้เสร็จครับมันก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างที่ผมไม่คุ้นตาอย่างเช่นท่ออันนี้ครับท่อเหลืองๆนี่ครับมันเป็นท่อสำหรับอะไรฮะ
จริงๆท่อเหลืองๆนี้คือ ท่ออากาศครับเราเอาอากาศจากข้างบนเพื่อลงมาฟีดลงมาข้างล่าง
ฟีดลงมาข้างล่าง เพราะว่าในอุโมงค์มันไม่มีอากาศในนี้
ไม่มีอากาศ
เคยได้ยินข่าวว่าคนเข้าไปทำงานในอุโมงค์ตายอากาศไม่มีคนเข้าถ้ำตายเพราะไม่มีอากาศอันนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าฟีดอากาศจากข้างบนลงมา
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นท่อฟีดอากาศจากข้างบนเพื่อไปถึงภายในอุโมงค์เหมือนกัน
โอ้โหแล้วก็ลากยาวไปจนถึงปลายทาง
แต่ตัวนี้จะดีหน่อยจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ข้างบนจะเพิ่มความเย็นนิดนึง
อากาศเย็นด้วย
เย็นนิดนึง
คุณรู้สึกไหมว่าพอเราลงมาเย็นนะใช่เพราะฝนจะตกป่ะหรือมันเย็น
เย็นกว่า มันเย็นตรงนี้อยู่แล้วด้วยความที่มันเย็นเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้มันจะอยู่ในระดับชั้นน้ำใต้ดินน้ำใต้ดินจะอยู่ที่ประมาณเกือบ-20นะครับซึ่งในอุโมงค์ตัวนี้เราเจาะในชั้นที่ว่ามีน้ำใต้ดินสูงแต่ขั้นตอนของเราเนี่ยเราจะมีระบบป้องกันน้ำใต้ดินโดยตลอดก็คือว่าพอเราเจาะอุโมงค์เข้าไปเนี่ยเราก็จะฉีดเคลือบน้ำยาหรือน้ำปูนเนี่ยเคลือบไม่ให้น้ำมันกันเข้ามาในอุโมงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อสร้างอุโมงค์เนี่ยจะต้องมีระบบป้องกันน้ำแต่อาจจะมีน้ำซึมๆนิดนึงแต่เดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเราจะปักหมดทั้งหมดเลย
แล้วอย่างที่เราจะไปดูคืออะไรครับพี่
ที่จะเข้าไปดูเนี่ยก็คือจะไปดูภายในอุโมงค์แล้วเราก็จะเห็นหัวเจาะที่กำลังทำงานนะครับแล้วก็เขากำลังที่จะเรียงติดตั้ง segment อุโมงค์ชิ้นงานอุโมงค์เนี่ยครับ
สำหรับคุณผู้ดูที่อยากได้ feeling อยากเห็นของที่คล้ายๆกับที่นี่ไปตรงอุโมงค์ของสามย่านมิตรทาวน์ เพราะเนี่ยมองไปเหมือนเลยมันคือเหมือนกันเลยป่ะครับ
จริงๆลักษณะการก่อสร้างของสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยกับที่นี่ประเภทเดียวกันลักษณะเดียวกัน
แล้วอุโมงค์นี่เราเข้าไปยังไงครับ
เดี๋ยวเรามีรถไฟพาเข้าไปครับ
อ๋อ อันนี้เหรอครับ
เนี่ยครับรถไฟพอดีรถไฟคันนี้เราถอยมาใหม่แต่เนื่องจากว่ามันใช้งานไปสัก8 ปีมันเลยมีสภาพแบบนี้แต่ความแรงของมันยังได้อยู่
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
เฮ้ยเหมือนเหมืองทองเลยอะคนที่จะทำในสายงานก็คือจะใช้รถตัวนี้
โอเค
จะใช้ตัวนี้แล้วก็พอเราจะขนส่งเนี่ยครับเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นขนส่งระบายดินขน segment
เข้าใจแล้วคือเราเปลี่ยนไอ้หัวเนี่ยเหมือนเดิมแต่เราแค่เปลี่ยนสิ่งนี้เราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นขนส่งได้ขนคนได้
ใช่ครับ
แจ๋วครับพี่
และนี่คือกระเป๋ารถไฟ
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะมีตั๋ว
เก็บตัว
อันนี้จะเป็นทีมงานอุโมงค์ครับ
เฮ้ย
ดูแลครับดูแลความปลอดภัยพวกเรา
ครับ
โทรโข่งนี่คือเอาไว้บอกทางไอ้บอกว่ารถมาอยู่ป่ะฮะ
ใช่ครับแล้วส่งสัญญาณเพราะว่าข้างในเนี้ยมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
เฮ้ยถ้างั้นถามนิดนึงได้ไหมครับตรงนี้อยากรู้ว่าความยาวของอุโมงค์ทั้งหมดเส้นนี้เท่าไหร่ฮะ
อ๋อตัวนี้นะครับประมาณ900 เมตรครับ
900 เมตรมีคนทำงานอยู่ใต้นี้ประมาณกี่คนครับ
โดยปกติประมาณ 10-20 คน
ข้างๆนี้คือปูนหมดเลยเหรอครับ
ตรงช่วงโค้งอะครับมันจะเป็น segment เหล็กแล้วพอเราจะดันเป็นเหล็กมาก่อนแล้วเราก็จะเอาปูนอัดเข้าไปแต่ถ้าเป็นช่วงทางตรงจะเป็นคอนกรีตอัดแรงทั้งหมด
เข้ามาอยู่ในอย่างเงี้ยอันตรายของการก่อสร้างมีอะไรบ้างครับ
จริงๆจะมีสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าครับก็คืออากาศถ่ายเทให้ได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งปกติตรงนี้ในแง่ของทีมงานเราก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่จป.หรืออะไรพวกนี้ครับหรือ
ครับ
safety ที่คอยช่วยดูให้อยู่แล้วคือถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยเราจะไม่ให้คนลงมาทำงาน
ซึ่งอุโมงค์เนี้ย ไม่ใช่แค่ใช้เพื่อการสัญจรใช่ไหมครับเวลาโครงการเสร็จแล้วจริงๆก็คือสายไฟก็จะร้อยอยู่ในนี้
ใช่ครับสายไฟร้อยอยู่ในนี้หมดเลยครับปกติเราเห็นเป็น tower เสาใหญ่ๆซึ่งพอเข้าเขตเมืองมันจะไม่เห็นเพราะมันจะอยู่ในอุโมงค์นี้หมด
อย่างเงี้ยแสดงว่า1อุโมงค์เนี่ยในเนี้ยก็จะมีแต่สายไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
สายไฟฟ้าอย่างเดียวครับ
นั่นก็คืองานของส่วนการไฟฟ้า
ใช่ครับ
นะครับผมอย่างเงี้ยมันมีไหมสายที่อยู่ใต้น้ำแล้วเป็นของการประปาเขาบ้างมันมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะ
ส่วนใหญ่จะมีของการไฟฟ้าอย่างเดียวครับแล้วก็จริงๆตัวเคเบิลที่เราติดตั้งนะครับมันเป็นประเภทที่กันน้ำมันจะเป็นประเภทกันน้ำครับส่วนสายสื่อสารเนี่ยเนื่องจากว่าจะมาอยู่รวมในนี้ไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเลยจำเป็นที่จะต้องแยกต้องมีระยะห่างให้กันนิดนึงแต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นแรงสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสายสื่อสารอาจจะไม่เหมาะที่จะเอาเข้ามาติดตั้งร่วม
สายสื่อสารอย่างเงี้ยเหรอ
เรากำลังจินตนาการว่าอันนี้อยู่ใต้ประมาณสัก10 ถึง 12 ชั้นทีนี้ผมขอถอยไปนิดนึงรถไฟฟ้าใต้ดินมันอยู่ลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเท่ากับตึก5ชั้นนะครับ
แปลว่าเราก็ต่ำยังต่ำกว่าอยู่ลึกกว่า ตึกใหญ่ๆเหมือนตึกพวกตึกมหานครเลยใบหยกอะไรเงี้ยเสาอย่างนี้เขาลึกไหม
ความลึกจะประมาณ2เท่าของตัวนี้ครับ ถ้าเป็นแนวดิ่งตึกใหญ่ๆมันจะประมาณ 20-30 ชั้น
ก็ลึกกว่าที่นี่
ลึกกว่าที่นี่
แต่ว่าเวลาเราสร้างก่อนเราจะทำอย่างนี้เราก็ต้องดูว่าจากที่เราจะมี station ที่เป็นหัวท้ายเราก็ต้องรู้ว่า
ต้องหลบอะไรบ้าง
ใช่ครับซึ่งโดยปกติของ MEA เนี่ยเราจะเซตประมาณลบ30 เมตรถึง40 เมตรขึ้นไปเพราะว่าเราต้องการที่จะหลบแนวเสาเข็มของทุกอย่างนะครับโดยปกติเสาเข็มในประเทศไทยเนี่ยจะลึกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 21-25 เมตร
แล้วอย่างนี้เวลาเราขุดอุโมงค์ผ่านที่เอกชนอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องไปขออนุญาตเขาไหมครับ
จริงๆตอนนี้เราจะไม่ตัดผ่านที่เอกชนเลยเราจะตัดตามแนวถนนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ทำไมเราถึง
มัน3 เมตร 60ก็คือ MEA มีความต้องการใช้พื้นที่ประมาณเท่านี้
ก็คือเจ้าหัวเจาะก็จะเส้นผ่านศูนย์กลาง3.60 เมตรเลย
ใช่ครับ
คุณเจาะเป็นอะไรอะครับวัสดุ
เป็นเหล็กครับ
เหล็ก
ใช่ครับ
ไอหัวนี่เป็นเหล็ก
ที่อยู่ข้างนอกครับจะเป็นเหล็กส่วนฟันที่ใช้กัดจะใช้เป็นคาร์บายครับ
คาร์บายคืออะไรครับพี่
คาร์บายเนี่ยจะแข็งกว่าเพชรคือเอาไว้กัดพวกวัสดุข้างหน้าได้ครับ
คือมันแข็งกว่าเหล็ก
ใช่ครับ
คมกว่า
ใช่เวลาเราไปเจออุปสรรคเงี้ยครับมันก็จะกัดค่อยๆกัดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เจาะรอบนึงก็คือประมาณสัก1 เมตร
ใช่ครับใช่
แล้วก็ประกอบตามไป
ใช่ครับ
ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันตอนนี้หลังจากที่เราเข้ามาประมาณสัก20 กว่านาทีก็มีรถใหม่คันหนึ่งอันนั้นคืออะไรครับพี่
เป็นรถถังดินครับที่จะลำเลียงดินที่เราเจาะครับออกไป
นี่นะฮะไอหัวเจาะเนี่ยมันเจาะเสร็จใช่ไหมฮะพี่แล้วมันก็จะดูดดินมา
ใช่ครับ
ขึ้นตรงนี้ไป
ใช่ครับตาม
ท่อนี้เหรอครับ
ไปลง
ท่อนี้ไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็คือดินทั้งหมดตรงนี้เราก็จะใส่รถคันนี้แล้วเอาออกไป
แล้วออกไปครับ
โอ้ขนที่กิโลครับพี่
ก็ไปกลับก็ประมาณ2 กิโลครับ
ไม่หมายถึงว่าน้ำหนัก
ดินนะครับ
อ๋อดินก็ประมาณ10 กว่าตันนะครับ
หมายถึงตลอดทั้งอุโมงค์นี้เหรอครับ
หมายถึงว่าต่อหนึ่งลิงที่เราเจาะครับ
โอ้
ต่อรอบ
1 เมตร
ใช่ครับต่อ1 เมตรใช่ประมาณครับโดยประมาณ
แล้วคันนี้ก็จะขนออกไปข้างนอกป๊าบหลังจากนั้นท่อตรงนี้ก็จะว่างขึ้นเราก็ขุดต่อได้
ท่อจะต้องดินเต็มตลอดเพื่อว่าเป็นการรักษา pressure ครับ
ทีนี้ตรง
เคยเห็นใน YouTube โครงการอื่นหน้าต่างประเทศคือพอหัวเจาะเนี่ยมันกำลังจะทะลุออกไปอ่ะเหมือนทีมงานอ่ะที่ยืนอยู่ตรงอุโมงค์ใหญ่อ่ะ คือตบมือดีใจเฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย
มันก็ต้องดีใจอ่ะเพราะอยู่มานานมากอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็จะลักษณะแบบนั้นนะครับเวลาที่หัวเจาะออก
เราเห็นคนที่ทำงานที่ดูชิลมากเลยจริงๆต้อง
ลำเลียงเอาคนเดินไปเนี่ยมันก็เหนื่อย <laughs> แล้วก็ทำให้การทำงานเนี่ยลำบากถ้าเกิดมีรางเราก็ช่วยในการที่เราจะบำรุงรักษาก็ดีก่อสร้างใหม่ก็ดีทำได้ง่ายขึ้น
ซึ่งเรามีรถไฟฟ้าขึ้นไปกับราง
เตรียมไว้แล้วครับแต่ว่าต้องบอกว่าอุโมงค์ตัวนี้เพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งสายที่เราเห็นนี่ยังไม่ได้จ่ายไฟนะกำลังเตรียมที่จะติดตั้งแล้วจะจ่ายไฟ
คือตอนนี้ที่กำลังสงสัยคือมองด้วยตาเปล่าเลยนะเหมือนเป็นแหลกที่วางสายไฟอยู่ซึ่งตอนนี้มันวางอยู่แค่ชั้นบนสุดชั้นเดียว
ยังเหลือตรงนี้
หลายชั้นเลย
ใช่ครับ
ใช่
อธิบายอย่างนี้ว่าชุดนี้เราเรียกว่า1วงจรเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นสายส่งไฟฟ้าแรงสูง 69,000 โวลต์ถ้าเรานับวงจรนี่1 2 3 4 5 6 6 วงจรแล้วเรามีอุโมงค์อีกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านบนเป็นอุโมงค์ B อันนั้นจะได้อีก4วงจรรวมแล้วจ่ายสายส่งได้10วงจร
ซึ่งถ้าเจ้าระบบนี้เดินเมื่อไหร่ก็อาจจะได้กว้างกว่านั้นอีกป่ะครับ
ระบบนี้เดินเมื่อไหร่รองรับของเก่าได้เท่าเดิมแล้วก็รองรับอนาคตที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้ด้วยอันเดิมเราบอกว่า540อนาคตอีก700ก็รับได้ถึงจะเป็นพันกว่าก็ยังรับได้อยู่
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงสายข้างบนนับแต่ผมเห็นสายข้างล่างนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือเขาเรียกอีกระบบหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าอันนี้คือระบบส่งข้างล่างเนี่ยเป็นระบบสายป้อนสายป้อนก็คือออกจากสถานีไปจ่ายเป็นระบบ 24,000 โวลต์ก็เป็นอีกระบบหนึ่งตัวนี้วิ่งจากสถานีไปสถานีแล้วจากสถานีด้านปลายเช่นตัวนี้วิ่งไปลุมพินีลุมพินีก็จะมีหม้อแปลงหม้อแปลงแปลงออกมาเป็น24แล้วจ่ายออกไปตามเสาแล้วไปหม้อแปลงไปจ่ายให้ชาวบ้านแต่ไอตัวนี้ออกไปขึ้นเป็นหม้อแปลงจ่ายชาวบ้านเลยก็คือที่นี่ก็สามารถจ่ายได้เหมือนกันนอกจากจ่ายส่งด้วยจ่ายป้อนด้วย2ระบบ
ผมคาใจอย่างหนึ่งที่พี่เอามือไปแตะสายไฟเนี่ยไม่อันตรายเหรอฮะ
จริงๆสายไฟเนี่ยเราเรียกว่าสาย XLPE เป็น Cross Link Polyethylene ก็คือเป็นโพลีเอทิลีนที่เขาเอาไปทำคุณสมบัติของฉนวนที่อยู่ด้านในเนี่ยสามารถทนความร้อนได้ถึง 90 องศาซีทำให้เราจ่ายไฟได้เยอะนะครับถ้าจ่ายไฟอยู่แล้วก็แตะได้ครับผมสายใต้ดินเราอยู่ในดินอยู่ใน underground เราก็อยู่แช่น้ำอยู่แล้วคุณสมบัติของมันสามารถแตะได้ถ้าเป็นสาย underground ก็มีฉนวนไงครับแต่เป็นฉนวนแรงสูงทนได้ถึง 69,000 โวลต์
สมมุติวันหนึ่งเคราะห์หามยามร้ายจริงๆน้ำท่วมอุโมงค์ก็ไม่มีไฟรั่ว
ไม่มีปัญหาครับคุณสมบัติแช่น้ำได้อยู่แล้วสาย XLPE ที่เป็นสาย Underground Cable
เพราะสายที่นี่เนาะแบบว่าถ้าสายอื่นก็ไม่แนะนำให้เด็กๆไปจับ
ไม่ครับ และสายนี้จริงๆคุณสมบัติมันเป็นอย่างนั้นเรารู้อยู่แล้วว่ามันจ่ายอุปกรณ์อันตรายก็คือจ่ายไฟแรงสูงถ้าไม่จำเป็นเราก็
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งอยู่แล้วไม่แตะอยู่แล้ว
เวลาเดินตามถนนกรุงเทพมหานครอ่ะ
น้อยก็กระทบกับประชาชนน้อยหน่อย
แสดงว่าแต่ละสถานีก็จะไม่ใช่ว่าสมมติไอ้อุโมงค์เนี่ย 1.3 โล
ครับ
จู่ๆเอ๊ะขึ้นมาหน่อยนึงไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นแค่แต่ละหัวสถานีแล้วก็แยกออกไปอีกที
ถูกต้องครับเป็นจุดใหญ่ที่จะไปจ่ายเอาอีกทีหนึ่ง
พี่เต้ครับแล้วในกรุงเทพครับเวลาที่เขาจะเอาสายไฟลงเขาเลือกว่าจะเอาโซนไหนลงก่อนลงหลังเขาดูจากอะไรครับ
การไฟฟ้านครหลวงก็จะมีส่วนหนึ่งที่มีการวางแผนปัจจุบันแผนอนาคตในการรับไฟต่างๆพื้นที่สำคัญแบ่ง partition ว่าตัวไหนสำคัญมากสำคัญน้อยแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดดูงบประมาณที่จะทำการก่อสร้าง ซึ่งคนที่ตอบดีที่สุดน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของการไฟฟ้านครหลวงฮะ
นั่นก็คือ
ผู้ว่าการ
โอเคครับ
ครับผม
ไป
เชิญเลยครับ
ฮัลโหลพี่จอยบอกไงไม่มีสัญญาณตกลงกันทำไม
คุยได้ไงอ่ะ
มีนะข้างในมีสัญญาณ
อ้าวหลอกเมียไม่ได้
ครับพี่วิราชเป็นผู้ว่าการ
การไฟฟ้านครหลวง
ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้อยู่ในหนุ่มๆทั้งนั้นเลยรู้สึกเราแบบแก่ลงเยอะเลย
ใช่ครับ โซนที่เราอยู่ตรงนี้คืออะไรครับพี่วิราช
ก็เป็นอุโมงค์จ่ายใต้ดินของเรานะครับเป็นอุโมงค์ที่ส่งจ่ายไฟฟ้านะครับจากสถานีหนึ่งไปยังสถานีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงเป็น network นะฮะของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราดีไซน์เป็น network ก็จะมีโครงข่ายไฟฟ้าทั้งแรงดันสูงที่อยู่ข้างบนนะ69,000 โวลต์นะครับข้างล่างนี่ก็คือ 24,000 โวลต์นี่เป็นแรงดันกลางข้างบนนี่แรงดันสูงที่จะบอกพวกเราว่าอุตสาหกรรมไฟฟ้าเนี่ยเวลาเขาผลิตมาเนี่ยมันอยู่ระยะไกลจากต่างจังหวัดมาเนี่ยนะฮะเขาจะต้องทำแรงดันสูงเพื่อให้ส่งได้ไกลพอมาถึงตัวเมืองที่จะใช้งานเนี่ยบ้านเราคิดดูนะ220 โวลต์อ่ะกับ 230,000 โวลต์อ่ะต้องมีกระบวนการทำไงในอุตสาหกรรมไฟฟ้ามันก็จะต้องมีแปลงลดระดับแรงดันออกมาเป็น step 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 ก็คือมีการสร้างสถานี
จำได้เพราะตอนเราไปดูเขื่อนที่สร้างไฟฟ้ากันเขาก็บอกว่าต้องส่งมาแรงก่อนไม่งั้นเวลามันมามันไม่ถึงมันเบา
เหมือนน้ำไงน้ำต้องมีหอสูงก่อนใช่ไหมครับแรงดันน้ำมาถึงจะมาหลักการเดียวกัน
ทีนี้ฮะเวลาที่การไฟฟ้านครหลวงครับเลือกที่จะทำอุโมงค์ใต้ดินแบบนี้ครับแล้วมี priority การเลือกอะไรยังไงกันบ้างครับ
คือสายใต้ดินเนี่ยเราจะเลือกในพื้นที่ที่อย่างเช่นร่วมกับโครงการอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานอื่นกรุงเทพมหานครกรมทางหลวงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขุดถนนใช่ไหมครับเราก็จะขุดพร้อมกับเขาไป นี่คือ criteria แรกนะฮะ criteria ที่ 2 ก็คือรถไฟไฟฟ้านะฮะสีต่างๆนะสีส้มสีแดงสีเหลืองสร้างตรงไหนเราก็จะไปกับเขาด้วยไปกับเขาด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือในย่านที่เป็นธุรกิจนะครับใจกลางเมืองราชประสงค์พญาไทอะไรพวกนี้นะฮะที่มันมีคนใช้หนาแน่นเนี่ยนะครับเราก็จะเอาลงไปก่อนนะครับอันที่ 4 ก็คือเรื่องของสถานที่สำคัญต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องมาเพราะฉะนั้น criteria ของเราเนี่ยก็ชัดเจนว่าจะเลือกตรงไหนลงก่อน
ถ้าพูดถึงทั้งกรุงเทพอะครับพี่ตามแผนงานของกฟน.วางไว้ประมาณปีไหนที่เราจะเอาไปลงใต้ดินเสร็จหมดครับ
อันนี้คำถามใหญ่มากนะเนี่ยถามทั้งกรุงเทพเลยตอนนี้เรามี plan กันนะครับในปี 2570 เนี่ยเราจะเอาลง 236 กิโลเมตรตอนนี้เราทำได้ประมาณ 70 กิโลแล้วปีนี้เราคาดว่าเราจะได้อีก 20 กว่ากิโลนะครับจนกว่าจะถึงปี 2570 จะได้ 236 คือกรุงเทพเนี่ยมันเป็นพันกิโลถ้าจะลงหมดเนี่ยมันการลงหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงมันอาจจะส่งผลกระทบเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะฮะแล้วการใช้งบประมาณเนี่ยเราใช้งบของการไฟฟ้านครหลวงเราไม่ได้ของงบประมาณจากภาครัฐเราก็ใช้เงินพอที่จะทำให้สถานะทางการเงินของเราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนเองได้เราก็เลยต้องมี plan เป็นปีเป็นปีไปและการที่เราจะได้เอาสายลงดินแบบนี้เราต้องผ่านจากสภาพัฒน์เขาก็จะดูแลความคุ้มค่าของโครงการก่อนนะที่จะเอาลง
อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ข้อมูลมาจากพี่สุขุมที่ ขุดหลุมอยู่ข้างนอกครับแกบอกว่าไอ้พวกผมก็ทายว่าโรงงานมั้งนู่นนี่แกบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เรื่องนี้จริงๆเหรอครับ
คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขามาเป็นแบบสถานีเลยไงด้วยความมั่นคงนะครับของตัวเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีสายไฟ2ชุดนะเข้าไปบางทีต้องเอาถึง3ชุดเข้าไป
เผื่อชุดหนึ่งดับอีกชุดหนึ่งยังติด
ถูกต้องถูกต้องนะครับแล้วก็ปริมาณมันเยอะแล้วมันอยู่จุดเดียวก็คือการใช้ไฟเนี่ยทั้งบริเวณเนี่ยจุดมันเป็นจุดเดียวเลยอ่ะมันไม่ได้กระจายออกไปอ่ะมันทำให้ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถต้องทำความมั่นคงของระบบอ่ะที่สูงมากกว่าที่อื่นในการที่จะทำให้เซิร์ฟเวอร์เขา run อยู่ได้ตลอดเวลา
เพราะจะว่าไปในเมืองก็ไม่ค่อยมีโรงงานอะไรใหญ่ๆที่จะใช้ไฟเยอะ
ใช่เรามีแต่ห้างสรรพสินค้าพวกนี้ก็เยอะนะครับแล้วก็พวก smart city ที่เป็นโครงการที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างเช่นพระราม 4เนี่ยน้องเห็นใช่ไหมมันจะมีโครงการใหญ่ๆเกิดขึ้นมาตามลายถนนเลยเนี่ยคือเราก็อนุมานได้เลยว่าโครงการพวกนั้นเนี่ยคือ smart city เพราะเขาดีไซน์เป็น smart มาหมดเลยพลังงานที่จะต้องเป็นพลังงานสะอาดมีระบบ ชาร์จรถยนต์มีระบบอัตโนมัติต่างๆเป็นเมืองเมืองหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปปักเสาเข้าไปในตรงนั้นผมว่าเขารับไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องมีการใช้สายใต้ดินเข้าไป
เพราะจริงๆก็เป็นรากฐานสำคัญของการทำทุกอย่างเนาะเหมือนกับใครจะสร้างอะไรใหญ่ๆยังไงทางนี้ก็ต้องเข้าไปดูแลให้ว่า
ถูกต้องครับ
มันไปพัฒนาร่วมกันนะ
วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้ครบสำหรับผมเรียกว่าปัจจัยที่ 5 6 ได้ไหม
สำคัญเลยนะ
เพราะไม่มีพลังงานนี่
อยู่ยากนะ
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ยังไงก็ขอบคุณพี่วิลาศมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่สามารถตอบคำถามแปลกๆของเรา
ไว้มีโครงการจับๆเดี๋ยวไว้จะไปดูอีก
ยินดีครับยินดีครับ
เป็นจังไดนะคะ ทุกคนทุกท่านได้เห็นกันแล้ว อึ้งเลยแม่นบ่ค่ะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าอึ้งค่ะ สุดยอดเลยว่าเพิ่นเฮ็ดได้แนวใดนะคะ เก่งมากๆเลยขอชื่นชมนะคะ อันนี้คือขอชื่นชมจากใจจริงนะทุกคนจากใจจริงเลยเพราะว่าอีหยังคือแบบมันลึกมากๆขนาดนั้นนะแล้วก็แบบโอ้โห เฮ็ดมาได้จังใดนะคะ ทุกคนอยู่ในใต้ดินนะพี่น้องนะคะ ไม่ได้อยู่ในข้างบนนะ ข้างล่างจ้ะที่ทุกคนเห็นเนาะจ้ะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณต้นฉบับมากๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกะคนเก่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ค่ะ